เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับแมป
อายุแปดสิบหกนะ
ไอบอกคิดมาก
นะ
คิดมาก
ขอทางทูป
ไปแล้วล่ะ
หัวหินจังหวัด
มันไปมานานแล้ว
ครับนี่ครับเดี๋ยวท่านดู
วันนี้
ครับก็
เอ่อ เอ่อ เสียงกลับมาเป็นเหมือนเดิมที่ไม่ได้ใช้มาหลายวันเพราะไม่สบายนะคะ
วรปังหาร
โอเค
นะก็ทำวรปัง
เอ่อ
เห็นไหมครับ
นี่ทำอะไรดีเนี่ย
มันจะเลื้อยออกมานะฮะ
เก็บต้นไม้ดีกว่า
จะเลื้อยออกมา
วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ
ในการ
แค่ว่าว่าแบบมันน่ารักเฉยๆ
นะ
ก็เลยลองมาแคสดู
ทะลุจาก
โอเค <coughs> โอ้ไอมาก
นี่คือ
อ่านไม่ออกอะต้องมาเด
ไอดี
ซึ่งเราไม่สามารถที่จะ
นี่คือเฟซบุ๊ก
ร่วงรู้แล้วก็
มันคืออะไรไม่รู้นะคะ
คำตอบว่า แล้วผมก็ไปหาท่านทุกทีท่านก็ปลุกเสกอธิษฐานจิตนี่ครับกระโดดลงมาจากมือ
โอเค ไปหน่อยดีกว่า
ดิ้นลอยนะฮะครับนี่คือ
เจอเจอเจอ โอ้นู่นนู่นนู่นอาหารหายใจ อากาศหายใจ ขออากาศหายใจด้วย
คุณได้อธิษฐานจิตและปลุกเสก
ขออากาศหายใจด้วย ขออากาศหายใจ เย้ มีอากาศหายใจแล้ว โอเค
เจหาแมวอะไรล่ะ
นี่นะ
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
นี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยกระโดดมาดิ้นมา
บายบายโลก
พี่
ท่านไม่ได้ไปสะกิดไม่ได้อะไรทั้งหมดเลยครับก็ดูแล้วก็โปรด
อ้าวนอนได้เฉย
ไอ้โบ
ยังไม่ถึงเวลานอนไม่เฉย
ไอ้พี่จ๋าดูดิ
ไม้กระปังหาแดง
โอเค
ทำไมไม่ดูเขา
เอาไม่รู้ดิ
ไม่ได้เดินเที่ยว เดินเที่ยวนะฮะก็หลวงพ่อนนท์ท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก
คุยกับแมวเลยเหรอ
โอเค
เขาเรียกกอง
นะคะ ขออภัยเสียงรบกวนนะคะ
ใหญ่นี่ผมไม่ได้ให้ท่านดูนะตัวใหญ่มากเลยนะเอาผ้าคลุมนี่
โอเค นี่ของเราทำไมมันน่าปวดจุงเบย
เดี๋ยวหลังผมจะนำเอาคลิปมาให้ท่านดูว่าท่าน
ไปไปก็ก็ก็ ก็ สนุก
ครับก็
มากๆเลย
เสกได้อย่างนะฮะหลวงพ่อนนท์
โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ